จัดเตรียมรถ หนึ่งจุดเก้า เอส ก่อนส่งมอบ
ก้อยก็จะตรวจสอบความเรียบร้อยรอบคัน
อุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าสั่งมาครบเรียบร้อยหรือไม่
ถึงเวลานัดลูกค้าก็มาพอดีเลยค่ะ
ช่างอ้วนและครอบครัว
เดินทางมาจากสุพรรณบุรี
มารับสมาชิกใหม่ไปอยู่ด้วยค่ะ
มาถึงก้อยก็เคลียร์เอกสารกับลูกค้าก่อนนะคะ
ลูกค้าใช้สิทธิ์สุขยกตระกูลได้รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทระหว่างที่ตรวจสอบเอกสารอยู่นั้น
ระหว่าง ก้อยก็จัดเต็มของว่างให้ลูกค้าแบบไม่อั้น
ไม่ว่าจะเดินทางมาจากที่ไหน
ใกล้หรือไกลก้อยก็รับรองเต็มที่ค่ะ
หลังจากเคลียร์เอกสารลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็เดินลงไปดูลูกรักเลยค่ะก้อยก็จัดเตรียมโบแดงใหญ่ให้ลูกค้าเต็มที่ก้อยก็จะมีจัดเตรียมดอกไม้และพวงมาลัยไว้ให้ลูกค้าไหว้แม่ยานางรถช่างอ้วนด้วยนะคะ
ลูก เซลล์ เซลล์ค่ะ ขอโทษ
ที่วันนี้ไม่มีดอกไม้ช่อใหญ่ช่างจัดดอกไม้นั้นไม่สบายกระทันหันส่วนวิธีการอัญเชิญแม่ยานางนั้นไม่ว่าจะเป็นตอนออกรถหรือว่าตอนประกอบที่ลูกค้าสะดวกและสบายใจได้เลยขอให้รถคันนี้นำพาแต่ความเจริญรุ่งเรืองเงินขนทองมาให้กับครอบครัวช่างอ้วนนะคะลูกค้ามารับรถไม่ได้รับแต่อย่างเดียวนะคะอธิบายการใช้รถเงื่อนไขการรับประกันต่างๆลูกค้าเช็คอุปกรณ์ตกแต่งทีละจุดไปเลยค่ะออกรถไปแล้วสงสัยในข้อไหนถามก้อยได้ตลอดเวลา
เพราะว่า ส่วน ไม่ว่า เอา ค่ะ ขน ลูก ก้อย เงื่อน และทาง หรือ โทรไหม
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีพี่อ้วนและแฟนด้วยนะคะสอบถามนิดนึงเจอก็ได้ยังไงจ๊ะ
สวัสดีครับ เจอในเพจครับพี่
เจอในเพจ
ครับผมตามมาจากเพจใน
นะคะ
Facebook
เพจ Facebook แล้วเป็นจริงอย่างที่บอกกันไหมที่ก้อยโฆษณาใน
ครับผม
Facebook ไหม
เป็นจริงครับผม
ค่ะ จบจริงนะคะแล้วของแต่งเราได้ถูกใจตามที่เราต้องการไหม
จบจริงครับ ตามถูกใจที่ต้องการเลยครับ
ไฟแนนซ์ดีกว่าไฟแนนซ์เป็นไงบ้าง
ก็ไฟแนนซ์ก็คุยง่ายครับ
คุยง่ายนะ
อนุมัติง่ายครับผม
อนุมัติง่ายนะคะ อาจจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะคะตามเขาเรียกว่าอะไรตามลูกค้าแต่ละท่านละกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้นะคะ คุณอ้วนออกเป็นรถตัว S จะบอกว่าหล่อไม่เบาเลยมาดูเลยนะคะ อันนี้บอกบอกนิดนึงว่าถ้าคนอื่นอยากจัดทรงแบบของเราเนี่ยพี่อ้วนสั่งก้อยว่ายังไงเออตัวนี้
ผมเอาเป็น เรื่องโหลดเนาะก็
อ่าโหลดโหลดเท่าไหร่คะบอกเขาหน่อย
ก็คือ หน้าสองหลังสามครับ
โหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะคะตรงนี้แล้วก็ล้อของเราไม่ได้ใส่แบบล้นให้
ครับผม ครับ
นะคะ ใส่เพื่อที่เราจะได้สลับเปลี่ยนยางได้นะ เวลาถึงกำหนดของเขานะคะ แล้วก็เอ้ยนี่เลย ของเราเป็น แม็ก ที อี สามเจ็ด E band นะคะสีเทากัน
ใช่ครับผม
ตรงนี้ของพี่อ้วนก็คือจะใช้เป็นอะไหล่ทั้งหมดสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะคะจะบอกว่าลงตัวมากแล้วก็เปลี่ยนท่อซิ่งด้วยอ่ะพี่สตาร์ทเครื่องให้ฟังนิดนึงมา
ใช่ครับผมน้ำเงินทั้งหมด ใช่ครับ
เข้ามาฟังเครื่องกัน อันนี้เอาเป็นหน้าเพลาหรือไปไดคะ
เป็นเป็นปลายไดครับ
ไปไดนะเดี๋ยวฟังเสียงท่อดีกว่ามาจะบอกว่าโคตรซิ่งโคตรแซด
ครับผม
มานี่เห็นไหม ดูท่อซะก่อนดูท่อซะก่อน เออพี่อ้วนสตาร์ทได้เลย เออเหยียบคันเร่งเลยพี่ อ่านี่นะคะ ประมาณอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับท่อซิ่งปลายไดของเรานะคะ
สนใจซื้อ ISUZU โทรหาก้อย
ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้า
ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับก้อยได้นะคะ
ไม่ ได้เวลาเลิกงามยามดี
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ อ้าวเพิ่งบอกไปว่าอย่าเพิ่งเปิดกระจกภายในเจ็ดวันพี่จะลืม
สงสัย
แต่อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ก้อยด้วยนะคะ